สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาสัมผัสกับบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับตอนเช้าๆนะครับตอนที่ผมมาเนี่ยก็ประมาณ6 โมงนะครับเพื่อนๆเรามาลองโดยสารโดยเรือกันบ้างนะครับผมก็มาจอดรถกันที่ท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับก็จะหาที่จอดรถได้ง่ายกว่า ฝั่งเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆจอดปุ๊บก็มาสัมผัสกับเนี่ยครับเรือสำราญนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันก็ราคาเที่ยวละ4 บาทนะครับ หรือเพื่อนๆจะนั่งบนเรือนะครับข้ามไปข้ามกลับข้ามไปข้ามกลับ ก็4 บาทเหมือนกันครับกี่รอบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่งจนสำราญ กับบรรยากาศวิวแม่น้ำริมเจ้าพระยาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่องลงมากระทบกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เสียงนก เสียงแม่น้ำเสียงเครื่องเรือยนต์โอ้โหมันทำให้ สัมผัสชีวิตวัยเรียนเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ในท้ายเรือนะครับกับ คนขับเรือนะครับ นี่ครับเพื่อนๆวิวแม่น้ำเจ้าพระยาช่างสวยงามเสมอนะครับธรรมชาตินะครับสร้างสรรค์ความสวยงามเสมอนะครับ แต่มนุษย์นี่แหละครับเป็นผู้ทำลายธรรมชาติโดยแท้จริง สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูครับดูคลื่นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กระทบกับแสงของพระอาทิตย์ยามเช้า ก็มีเรือน้ำมันวิ่งผ่านมา เห็น เตี้ยๆแค่นี้นะครับแต่ลึกลงไปในแม่น้ำนะครับเป็นเมตรๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเรือน้ำมันนะครับเพื่อนๆอยากให้เข้าไปใกล้เชียวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับข้ามจากฝั่งบางศรีเมืองนะครับ ข้ามไปฝั่งเมืองนนท์หอนาฬิกาเมืองนนท์นะครับเราไปหาอะไรทานกันนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนะครับเรือข้ามฟากก็จะมี2แบบนะครับเป็นเรือติดแอร์4 บาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ทันสมัยแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับเป็นเรือยนต์นะครับเพื่อนๆ เปิดประทุนนั่งตากลมก็ คนละ feel นะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆนะครับแค่4 บาทสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ คุ้มสุดจะคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินฝั่งนู้นกันนะครับ ฝั่งหอนาฬิกาเมืองนนท์เนี่ย ผมทำมาหลายคลิปแล้วยังไม่หมดสักทีนะของกินของอร่อยเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว ก๋วยเตี๋ยวหมูบะหมี่เกี๊ยวเนี่ย เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาดูกันนะครับแต่คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทานกับกาแฟ สูตรเด็ดโบราณของแท้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่าเด็ดไม่เด็ดนะครับ ก็ชงแบบโบราณจริงๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูผู้ชงกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับในท้ายเรือก็จัดการเอาเชือกนะครับไปผูก เรือไว้นะครับนี่ครับฝั่งนู้นก็เป็นบรรยากาศเรือวิ่งข้ามกลับไปนะครับ ต่อวนไปวนมาอยู่อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศอย่างชีคอย่างฟิล นี่ครับเพื่อนๆมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับร้าน กาแฟสูตรโบราณของแท้ ดูครับเพื่อนๆอร่อยอร่อย อร่อยไม่อร่อยเด็ดไม่เด็ดนะครับดูไข่นะครับ ไข่ที่เห็นบนเคาน์เตอร์เนี่ย เพื่อนๆนึกว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ นี่ แผงไข่สูงกว่าคน วันหนึ่งขายเป็นร้อยร้อยฟองผมว่ามี ถึง500ฟองครับเพื่อนๆเนี่ยแผงหนึ่งก็30ฟอง10แผงก็300แล้วนี่มีเกือบ20แผง ขายดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้ก็เปิดขายกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ บรรยากาศเนี่ยครับก็นักเรียนก็ข้ามเรือไปโรงเรียนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ ล่องเรือไหว้พระ9วัดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆมาซื้อตั๋วซื้อเดินทางไปท่องล่องเรือกันได้นะครับ แค่ไม่กี่บาทเองนะครับที่เคยขึ้น20บาท40บาทเองนะครับเพื่อนๆได้ต้อง9วัด สำหรับร้านนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับซุ้มนครนนท์นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็เดินลงมานะครับ ร้านนี้นะครับโต๊ะตั้งตั้งแต่หอนาฬิกานะครับบนตามขอบทางมาเรื่อยๆยาวไปจนเกือบจะถึงโรงเจครับเพื่อนๆคนแน่นมากๆน่าจะประมาณ 20-30 โต๊ะนะครับแต่คนก็ยังรอเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยนะครับผมทำไปเนี่ยนั่งถ่ายทำนั่งถ่ายไปเนี่ยคนก็รอต่อคิวก็ต้องเร่งเลยนะครับเพื่อนๆรีบกินรีบเช็คบิลนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ สั่งมาเน้นๆนะครับนี่ครับเพื่อนๆปาท่องโก๋เราก็ต้องหยิบเองนะครับ3ตัว10บาทนะครับเพื่อนๆจะทานกี่ตัวก็หยิบได้เลยนะครับ นี่ครับสังเกตได้จากผู้ทำนะครับเพื่อนๆว่าโบราณหรือไม่โบราณนะครับแกยังทะมัดทะแมงเข้มแข็งแรงอยู่เลยนะครับเพื่อนๆยืนตรงนี้นะครับกลิ่นกาแฟเนี่ยหอมยั่วใจมากๆเลยนะครับสายกาแฟนะครับสายไข่ลวกไข่ต้มเนี่ย ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับร้านนี้เด็ด มากๆเนี่ยนะครับระหว่าง นี้ก็ต้องรีบถ่ายทำกันไปก่อนนะครับเพราะเก้าอี้เนี่ยโต๊ะเนี่ย น้อยมากๆนะครับก็ต้อง รอกันนะครับเพื่อนๆรอต่อคิวโต๊ะไหนว่างเราก็รีบไปเสียบเลย ได้โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆเราก็วางของเราจองไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็เดินไปหยิบปาท่องโก๋มา ทานสัก3ตัวพอนะครับวันนี้ ปาท่องโก๋ก็จะมี3แบบนะครับแบบปาท่องโก๋เกียวนะครับแล้วก็ปาท่องโก๋แบบดั้งเดิมโบราณเลยนะครับ แล้วก็ซาลาเปา เนี่ยบรรยากาศก็ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนนะครับที่เห็นรถวนเข้ามาเยอะๆเนี่ย นี่ครับหมูปิ้งหอนาฬิกา ทานรอไปก่อน แต่นั่งแป๊บเดียวครับไม่ถึง2นาทีมาแล้ว ก็เมนูสำหรับวันนี้นะครับสั่งมาเป็นตัวกาแฟร้อนนะครับเพื่อนๆก็จะ แบบนี้เลยนะครับกาแฟลอยอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆ เราก็คนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็จะแถมชาร้อนมา1แก้วนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศอย่างฟิลเลยนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
Wow.
นี่แบบโบราณก็ต้องกินแบบนี้ครับจุ่มลงไปครับเพื่อนๆแช่ไว้ให้มันดูดซับกาแฟเข้ามานะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นชาเย็นนะครับ
ขอบคุณครับ
กับไข่ลวกมาร้านนี้นะครับไม่ทานไข่ลวกก็ถือว่าพลาดเลยนะครับดูครับเพื่อนๆไข่ลวกก็มีหลายระดับนะครับ หรือเพื่อนๆจะเป็นไข่ดิบๆลวกน้ำร้อนนิดนึงก็ได้นะครับมีหลายระดับครับเพื่อนๆระดับนี้อย่างเจ๋งบอกเลยนะครับหอมมากๆเหยาะซอส ลงไปแบบนี้ แล้วก็พริกไทยแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทานนะครับไข่ลวกเพราะมันมีกลิ่นคาวนะครับแต่สำหรับร้านนี้ ลวกมาได้แบบสุกแบบนี้นะครับ มันเจ๋งนะครับเพื่อนๆนี่ครับสูตรผมเลยนะครับ จิ้มลงไปครับเพื่อนๆ โคตรแจ่ม เพื่อนๆทานแบบไหนก็มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมทานแบบเนี้ยลองมาทานดูนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไข่นะครับมีความมัน หอมอร่อย ตัวปาท่องโก๋ยังกรอบ อย่างเด็ดนะครับตามไปด้วยกาแฟนะครับเพื่อนๆ สูบกับปาท่องโก๋มันดูดซับน้ำกาแฟเข้าไปนะครับกาแฟหอมอร่อยมากๆ แจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับไม่ได้อวยเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเด็ด เลเวลนี้อย่างชอบเลยนะครับไข่ลวก เนี่ยสุกเป็นแบบ เป็นเหมือนไข่ต้มลาวานะครับเพื่อนๆก็คือสุกระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างแจ๋ง แจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับร้านกาแฟ สูตรโบราณหอนาฬิกาเมืองนนท์นะครับนี่ครับเพื่อนๆ ไข่ลวกนะครับก็จะมี2ฟองนะครับ แก้วนี้นะครับ2ฟองก็15บาทนะครับส่วนกาแฟร้อนนะครับก็15บาท แล้วก็เป็นชาเย็นนะครับก็20บาทนะครับ แล้วก็บวกด้วยตัวปาท่องโก๋นะครับอีก10บาทนะครับเป็น60บาทนะครับเพื่อนๆมื้อนี้นะครับ อิ่ม อร่อยได้พลังงานตาสว่าง กาแฟแกหอมอร่อยมากๆไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนเยอะนะครับ นี่นะครับมาตบท้ายกันด้วยตัวซาลาเปานะครับเอาไปชุบกับกาแฟเนี่ยครับเพื่อนๆช่ำๆหวานมัน เหมือนกินกับซอสอะไรนะ สังขยากาแฟเลยนะครับเพื่อนๆดูครับเข้มข้นมากๆตัวกาแฟแกเนี่ย แล้วมันหอมมันอร่อยหวานมันนะครับและตบท้ายล้างปากกันด้วยนะครับตัวชาร้อน หรือว่าจะเอาเป็นสแปร์นะครับไปเติมกับ น้ำแข็งที่เรามีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้นะครับตัวชาเย็นนะครับแก้วนี้ก็20บาท หอมมากๆแล้วสีแกแบบ ออกนวลๆนะครับมันน่ากิน ตอนแรกนะครับจะสั่งแค่กาแฟนะครับแล้วก็ชาร้อนนะครับเพื่อนๆแต่เห็นเขาสั่งตัวชาเย็นมาแล้วสีมันน่ากินมากๆนะครับเพื่อนๆก็เลยต้องสั่งมาอีก1แก้วนะครับเป็นชาเย็น ไม่ผิดหวังเลยนะครับอร่อยมากๆชาเย็นสูตรโบราณนะครับมีความหอม
สดชื่นจริงๆ
หวานมัน อย่างเด็ดแล้วดูครับยังเข้มข้นอยู่เลยเนี่ยครับสแปร์นะครับชาร้อนที่เรามีนะครับเติมลงไป ดูความเข้มข้นของชาเย็นนะครับยังเข้มอยู่เลยนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดนะครับชาเขามีความหอมเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับทั้งชาทั้งกาแฟเลย ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนร้านนี้ถึงเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่นั่งมาเนี่ยคนยังเวียนว่ายแวะเข้ามาไม่หยุดพักเลยนะครับดูครับ โต๊ะนี่ตั้งตั้งแต่หอนาฬิกาโค้งไปเรื่อยๆถึงร้านแล้วก็เลยร้านไปอีกจนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับบะหมี่เกี๊ยวก็น่าทานมากๆรอบหน้าต้องมาทานบะหมี่เกี๊ยวแต่สำหรับวันนี้ท้องผมเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วแน่นแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปของผมนะครับฝากช่องจริงจังกับเรื่องแดกให้เพื่อนๆนะครับช่วยติดตามช่วยแชร์และกดไลค์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด กับเพื่อนๆที่มานั่งดื่ม และร้านกาแฟนะครับ โบราณนี้นะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย